การันตีได้เลยนะ สามถึงห้า วัน pH ขึ้นมาทันที
อืมแล้วทำยังไงให้โครงสร้างดินดีคะ นอกจากใส่อินทรีย์วัตถุโดยต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
โครงสร้างดีมันมีหลายอย่างหนึ่งมีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์อากาศกี่เปอร์เซ็นต์แต่อินทรีย์วัตถุไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อนินทรีย์วัตถุถ้า pH เรา หกจุดห้า อนินทรีย์วัตถุมันจะมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในนั้นจะมีธาตุอาหารหลักรองเสริมมีครบทุกตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับสภาพดินตรงนั้นอ่ะให้ได้ หกจุดห้า ตรงนี้ธาตุอาหารต่างๆจะละลายออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นประหยัดปุ๋ยไปได้ด้วย
ถ้าอยากปรับให้ดินมี pH หกจุดห้า เพื่อให้ปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดี เพื่อให้เราประหยัดปุ๋ย
อืม
จะต้องทำยังไงคะป๊าขอวิธีที่แบบง่ายที่สุด
ใช้แอสซอยละลายน้ำลดบริเวณทรงพุ่มเลย
อืมรดบริเวณทรงพุ่ม อัตราใช้เท่าไหร่คะป๊า
ก็ถ้าต้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งซีซีหรือหนึ่งลิตรเนี่ยสามารถ
หนึ่งขวดใช้ได้หนึ่งไร่
เอ่อหนึ่งขวดใช้ได้หนึ่งไร่หนึ่งขวดก็คือหนึ่งลิตรนะบรรจุไว้หนึ่งลิตรใช้ได้หนึ่งไร่สมมติว่าใช้ต้นหนึ่งอ่ะหนึ่งซีซีสมมติหนึ่งซีซีเนี่ย
ค่ะ
คุณจะละลายน้ำจะลดบริเวณทรงพุ่มได้ไหมหนึ่งซีซีมันน้อยเนี่ยคุณต้องใช้น้ำมาเจือเจือน้ำสมมติว่าต้นนี้อ่ะคุณใช้น้ำประมาณยี่สิบลิตรลดให้ได้ทั่วทรงพุ่มคุณก็เอาน้ำยี่สิบลิตรมาแล้วใส่ไปหนึ่งซีซีกวนให้เข้ากันแล้วก็ลดเลยการันตีได้เลยนะ สามถึงห้า วัน pH ขึ้นมาทันที
อืม ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอส ไซ luxsengreen